การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ครับ ว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ คนเกิดวันจันทร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ในวันดังกล่าวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใด เพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้น จะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับคุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ และเวลาเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมาก และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ในครั้งนี้เราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นั้น มีเกณฑ์ที่จะพบกับอุปสรรคปัญหาและการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในดวงชะตาการงานนะครับ ไพ่ราชาแห่งดาบจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างครับ ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ ต้องระวังในเรื่องของปัญหาความขัดแย้ง การมีปัญหาในเรื่องงานนะครับ การงานเป็นได้ทั้งอุปสรรคปัญหาในเรื่องงาน และอุปสรรคปัญหาในเรื่องคนนะครับ ถ้าเป็นอุปสรรคปัญหาในเรื่องคนเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการมีปัญหากับหัวหน้างาน หรือเพื่อนร่วมงานที่มีอายุมากกว่านะครับ จะต้องระวังให้ดีนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่าถึงจะมีอุปสรรคถึงจะมีปัญหาในเรื่องงาน แต่ก็จะมีการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานด้วยเช่นกันนะครับไพ่หนึ่งคทาเราจะพูดถึงการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ การเริ่มต้นโครงงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ โอกาสดีๆในเรื่องงานที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับ เรียกได้ว่าดวงชะตาการงานอยู่ในช่วงเวลาที่มีทั้งดี และก็สิ่งที่ต้องระวัง ในสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยมักจะเป็นปัญหาในเรื่องคนซะส่วนใหญ่ ส่วนสิ่งที่ดีจะเป็นโอกาสใหม่ๆในเรื่องงาน ความสำเร็จในเรื่องงานบางอย่างที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงาน หรือว่าโอกาสที่ดีในเรื่องงานที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคุณนะครับส่วนใครที่สมัครงานอยู่รองานไว้อาจจะมีปัญหาติดขัด มีปัญหาที่ต้องแก้ไขบ้าง จะต้องระวังให้ดี เตรียมตัวเตรียมเอกสารต่างๆให้พร้อม ระวังในเรื่องของการสัมภาษณ์ โดยเฉพาะถ้าคนสัมภาษณ์เป็นผู้ชายต้องระวังให้มาก ระวังจะไม่ถูกใจคนสัมภาษณ์ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวในเรื่องของการสัมภาษณ์ให้ดี แต่ถามว่ามีเกณฑ์จะได้งานไหม ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้งานในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ผ่านพ้นไปมีทั้งอุปสรรคปัญหา และก็มีทั้งโอกาสใหม่ๆที่รอคอยคนเกิดวันจันทร์อยู่ เพราะฉะนั้นพยายามให้เต็มที่นะครับ เอาใจช่วยคนเกิดวันจันทร์นะครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปเรามาดูดวงชะตาการเงินกันบ้างว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มิถุนายนนี้ต้องบอกว่าดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์จะมีทั้งเรื่องที่ดีและก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับในเรื่องที่ดีเนี่ยต้องบอกว่าไพ่ผู้รับใช้แห่งคทาจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ที่การเงินมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้ผ่านเข้ามาทางช่องทางใหม่ๆหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆในการที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองหรือว่าการมีรายได้เข้ามาจากช่องทางที่ไม่ได้คาดคิดหรือว่าไม่ได้คาดหวังมาก่อนนะครับการเงินยังพอไปได้มีให้จับจ่ายใช้สอยนะครับเพียงแต่ว่าการเงินที่เข้ามานั้นหามาได้เท่าไหร่ก็มักจะไม่มีเหลือเก็บจะต้องระวังให้ดีดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ต้องระวังในเรื่องของการเงินรั่วไหลการเงินมีเกณฑ์ที่จะเสียทรัพย์นะครับไพ่สิบดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินมีค่าของใช้ใกล้ตัวของใช้ในบ้านที่จะแตกหักเสียหายหรือสูญหายเป็นเหตุให้ต้องเสียทรัพย์ได้ต้องระวังให้ดีดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นี้ต้องระวังคนเกิดวันจันทร์จะมีเกณฑ์ที่จะต้องไปเป็นหนี้เป็นสินนะครับ หรือว่ามีเหตุให้จะต้องมีรายจ่ายบางอย่างที่ไม่ได้มาจากตัวคุณเอง แต่เป็นรายจ่ายของคนรอบข้างจะต้องระวังให้ดี ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ ถ้าพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองแล้วจะต้องระวังในเรื่องของการโดนหลอก การโดนโกง การโดนเอาเปรียบในเรื่องเงินจากผู้อื่นด้วยนะครับในดวงชะตาการเงินในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ถ้าพูดถึงในเรื่องของโชคลาภ ถามว่ามีดวงจะเสี่ยงโชคได้ไหม คำตอบคือมีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงโชคได้นะครับ เพียงแต่ว่าก็ดวงโชคลาภนั้นไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับ การเงินจะไปเด่น ที่เงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองซะมากกว่ามีเกณฑ์จะเสี่ยงโชคได้ไหม มีเกณฑ์จะเสี่ยงโชคได้ แต่สิ่งที่ต้องระวังนะครับ จำไว้เลยนะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือ เมื่อมีโชคลาภ คุณจะรักษาโชคลาภนั้นไว้ไม่ได้ จะรักษาเงินนั้นไว้ได้ไม่นาน ต้องระวังให้ดีนะครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูให้พอเหมาะพอสมนะครับ แล้วก็ดูเอาตามสมควรแล้วกันนะครับ อย่าไปพึ่งพาในเรื่องของโชคลาภมากนัก ให้มองหาโอกาสในการสร้างรายได้นะครับ ที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองจะดีกว่าครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไป เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์บ้างนะครับ ว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มิถุนายนนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันจันทร์นั้นอยู่ในช่วงเวลาที่ดีเอามากๆนะครับไพ่หนึ่งเหรียญจะพูดถึงความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งของคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่ความรักความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทางที่ดี ส่วนใครที่ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักก่อนหน้านี้ หรือว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกัน มีเรื่องกินใจกันก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มิถุนายนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นได้ปรับความเข้าใจกัน ได้คืนดีกันก็เป็นได้นะครับ ส่วนคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว ก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทางที่ดี แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นี้แหละครับ ส่วนคนโสดเองก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ไพ่หนึ่งเหรียญจะพูดถึงการได้เริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ และในครั้งนี้จะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่าใช่เจอคนที่ถูกใจนะครับ บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับชาวต่างชาติก็เป็นได้เช่นกันนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ไม่ว่าคนเกิดวันจันทร์อยู่ในสถานะใดก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์กำลังจะไปในทิศทางที่ดีครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้คนเกิดวันจันทร์นั้นใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบให้มาก แล้วก็ก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆ ไปได้ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ เอาล่ะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะ เปิดดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับแบบส่วนตัวก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันจันทร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ